สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพฤหัสที่ 23 มกราคมนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงไปอีก 5.05 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,236.06 เหรียญนะคะ โดยราคาทองคำได้รับแรงกดดันจากค่าเงิน US ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะคะ จากการคาดการณ์ว่าเฟดจะลดมาตรการ QE ลงอีกนะคะ ในการประชุม FOMC ในสัปดาห์หน้านะคะ ก็คาดว่าจะลดลงอยู่ที่ 6.5 หมื่นล้าน US ดอลลาร์นะคะ จากเดิมที่ 7.5 หมื่นล้าน US ดอลลาร์ นอกจากนั้นก็ยังได้รับแรงกดดันจากปัจจัยทางด้านเทคนิคนะคะ เมื่อราคาไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ 1,260 นะคะ แล้วก็มีการอ่อนตัวลงมาเรื่อยๆนะคะ ปรับตัวหลุดแนวรับบริเวณ 1,240 นะคะ แล้วยังไม่สามารถยืนกลับมายืนเหนือ 1,240 ได้ก็อ่อนตัวลงต่อเนื่องนะคะ ส่วนข่าวอื่นๆ ก็มีรายงานการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE นะคะ เมื่อวันที่ 8 ที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาชี้ว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินมีความเห็นว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทันทีที่อัตราการว่างงานร่วงลงมาที่ระดับ 7% ตามที่ได้วางแผนไว้นะคะ ส่วนในประเทศนะคะสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค.ก็เปิดเผยว่าพรก.ฉุกเฉินนะคะ อาจทำให้ไทยมีความเสี่ยงที่จะถูกปรับลดอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือได้ สำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการอ่อนตัวลงมานะคะ แล้วก็หลุดเส้น moving average 200 ในราย 60 นาทีลงมานะคะ แนวโน้มก็อาจจะมีการอ่อนตัวลงมาต่อได้อีกนะคะ MACD ก็ติดลบมากขึ้นนะคะ RSI ถ้าดูในราย 60 นาทีเนี่ย RSI เข้าสู่เขต Oversold แล้วนะคะ ก็อาจจะมีการดีดกลับได้นะคะ สำหรับแนวรับวันนี้นะคะ ก็ที่บริเวณ 1,230 แล้วก็ 1,226 แนวต้านที่บริเวณ 1,240 แล้วก็ 1,245 นะคะ ก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน สำหรับดาวโจนส์เมื่อคืนก็ปิดลดลงไป 41.10 จุดนะคะ สาเหตุก็จากการเปิดเผยผลประกอบการของหลายบริษัทที่ออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบใน SMEX แล้วก็เบรนท์ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ โดย ใน SMEX ปรับเพิ่มขึ้นมา กว่า 1 เหรียญนะคะ เนื่องมาจาก มีท่อส่งน้ำมันนะคะ มีการเปิดใช้ท่อส่งน้ำมันใหม่นะคะ ซึ่งก็ทำให้มีอุปสงค์เพิ่มขึ้นตามปริมาณอุปทานที่เพิ่มขึ้น นอกจากนั้นนะคะ อากาศหนาวเย็นในสหรัฐก็ทำให้มีความต้องการใช้เชื้อเพลิงมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนค่าเงิน US ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมานะคะ iShare ถือเท่าเดิมนะคะ ส่วน SPDR ขายทองออกมา 1.20 ตัน สำหรับ Silver นะคะ ราคาก็มีการปรับตัวลดลง แต่ในภาพใหญ่ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในลักษณะ sideway อยู่ RSI เข้าสู่เขต Oversold แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการ rebound ได้ แนวรับมีที่ 19.6 แล้วก็ถัดมา 19.4 แนวต้านที่ 20 แล้วถัดมา 20.3 นะคะ แล้วก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน ค่าเงินบาทนะคะ เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะ แต่ MACD มีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ แนวโน้มของค่าเงินบาทมีโอกาสที่จะอ่อนค่าได้อีกนะคะ แนวรับมีที่ 32.7 แล้วถัดมา 32.6 แนวต้านที่บริเวณ 33 แล้วถัดมา 33.2 ให้ trading ในกรอบ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะคะ ก็เคลื่อนไหวออกนอกกรอบนะคะ แต่ RSI ก็เข้าสู่เขต Overbought แล้วนะคะ ราคาก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงได้นะคะ แนวรับมีที่ 107.3 แล้วก็ 106.3 แนวต้านที่ 108.2 แล้วก็ถัดมา 109.2 เราให้สะสม short ในช่วงนี้นะคะ KTB H14 ราคาสามารถที่จะปรับสูงขึ้นมาอยู่เหนือเส้น Moving Average 200 ได้นะคะ แต่ก็ต้องจับตาดูว่าจะสามารถยืนเหนือได้ไหมนะคะ ถ้าหากว่าอ่อนตัวหลุดต่ำกว่าเส้น Moving Average 200 ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้ แนวรับมีที่ 17.0 แล้วก็ 16.6 นะคะ แนวต้านมีที่ 17.5 แล้วก็ถัดมา 17.8 ให้ trading ในกรอบ True H14 ราคาเคลื่อนไหวในกรอบแคบมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะเบรกไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แนวรับมีที่ 7.60 บาทและ 7.40 บาท แนวต้านที่ 8 บาท แล้วก็ 8.30 บาทนะคะ เราก็รอ follow นะคะ เมื่อเบรกไปด้านใดด้านหนึ่ง Siri H14 นะคะ ราคาก็เคลื่อนไหว อยู่ในกรอบนะคะ แต่ว่า MACD อยู่ต่ำกว่าเส้น Signal Line นะคะ ก็มีแนวโน้มที่ราคาจะอ่อนตัวได้นะคะ แนวรับมีที่บาท 80 และบาท 75 แนวต้านที่บาท 90 แล้วก็บาท 95 นะคะ อันนี้ก็ให้ Trading Short สำหรับ เซ็ต50 นะคะ ก็แกว่งตัว sideway แล้วรอดูการ breakout ออกจากกรอบบริเวณ 870 ถึง 900 จุดนะคะ แล้วก็ รอดูการ break out นะคะ ซึ่งถ้าหากว่า break ไปด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย ก็คือให้ follow นะคะ ถ้าหากว่า เลือกผิดทางนะคะ ก็ให้ stop loss ทันทีนะคะ ถ้าหากว่า break ไปด้านใดด้านหนึ่ง คือถ้าหากว่าหลุด 870 ลงมาเนี่ย มีโอกาสที่จะลงแรงนะคะ ก็คือแนวรับถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 845 จุดนะคะ ส่วนการเบรกขึ้นนะคะ จริงๆแล้วก็ยังดูว่ากรอบการขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะ ก็คือ ความเสี่ยงขาลงเนี่ยในขณะนี้ยังมองว่า ยังมีมากกว่าในเรื่องของความเสี่ยงขาขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าหากว่าเลือกผิดทางก็ต้อง stop loss ทันที สำหรับการวิเคราะห์ แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ